วันนี้พามาชมชื่อเล่นนาฬิกาหรู สิบ รุ่นดังว่ามีอะไรกันบ้าง มาเริ่มที่เรือนแรก Submariner รุ่น หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ แอล วี ได้รับฉายาว่าฮัก เพราะมีสีเขียวสดใสทั้งหน้าปัดและขอบหน้าปัด ชวนให้นึกถึงฮัก ต่อมาเป็น จี เอ็ม ที รุ่นที่ทุกคนเรียกว่าเป๊ปซี่ เนื่องจากขอบ bezel ที่มีสีน้ำเงินและแดงสลับกัน สีสันเหล่านี้ชวนให้นึกถึงโลโก้เครื่องดื่มเป๊ปซี่ เรือนถัดมาแพนด้า ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนและเรียบง่ายนั่นคือ หน้าปัดสีขาวตัดกับ dial chronograph สีดำสามวง ทำให้มีลักษณะคล้ายกับใบหน้าของหมีแพนด้า ที่มีขนสีขาวเป็นหลัก และมีวงกลมสีดำรอบดวงตา ถัดมาเป็นปิกาจู ฉายานี้ตั้งขึ้นโดยกลุ่มนักสะสมนาฬิกา ที่มองเห็นถึงความคล้ายคลึงหน้าปัดสีแชมเปญกับสีดำวงย่อย ทำให้มีลักษณะคล้ายตัวการ์ตูนยอดนิยมที่เรียกว่าปิกาจู รุ่นนี้ หนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ บี แอล เอ็น อาร์ ถูกเรียกว่าแบทแมน เนื่องจากสีน้ำเงินและดำชวนนึกถึงตัวละครซุปเปอร์ฮีโร่แบทแมน ต่อมาเป็น จี เอ็ม ที รุ่น หนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ วี ที เอ็น อาร์ ถูกเรียกว่าสไปซ์ เพราะมีขอบหน้าปัดสีเขียวและดำ ที่คล้ายโลโก้สไปซ์ และยังเป็นนาฬิกา Rolex รุ่นแรกที่ออกแบบเม็ดมะยมอยู่ด้านซ้ายสำหรับผู้ถนัดซ้ายอีกด้วย ส่วนเรือนนี้ หนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์แปด เป็นที่รู้จักกันในชื่อจอห์นเมเยอร์ เพราะจอห์นเมเยอร์ได้พูดถึงนาฬิกาหน้าปัดสีเขียวทองคำรุ่นนี้อย่างชื่นชมในรายการ Talking Watches ซึ่งทำให้นาฬิการุ่นนี้ได้รับความนิยมและราคาพุ่งสูง ส่วนคำว่าโลกินั้นอาจจะเป็นชื่อเล่นของนักสะสมบางกลุ่มนำมาใช้เรียกเพิ่มเติม ส่วน Explorer ทู ถูกออกแบบมาสำหรับนักสำรวจที่ต้องเผชิญสภาพแวดล้อมที่มืดมิดหน้าปัดสีขาวที่ชวนให้นึกถึงหิมะและน้ำแข็งในแถบขั้วโลกค่ะ Submariner รุ่น หนึ่งสองหกหกหนึ่งศูนย์ แอล วี แม้จะเป็นรุ่นที่มาแทนฮัก ได้กลับมาใช้หน้าปัดสีเหมือนเดิม Kermit รุ่นดั้งเดิมทำให้จับคู่สีเขียวกับสีดำดูโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์จนเกิดฉายาสตาร์บัคขึ้นมา และเรือนสุดท้าย หนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ซี เอช เอ็น อาร์ ถูกเรียกกันว่ารูทเบียร์ เพราะมีขอบหน้าปัดสีน้ำตาลดำที่คล้ายกับสีของเครื่องดื่มรูทเบียร์ นอกจากนี้ตัวเรือนเอเวอโรสโกหรือสองกษัตริย์ยังช่วยเสริมให้เข้ากันกับฉายานี้อีกด้วย